นี่เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมสองตะขอ นี่เป็นเบ็ดชินุ ศูนย์จุดห้า แล้วเกี่ยวเม็ดโฟม ทั้งหมดหกตัว ปนินปนิน อันนี้เป็นวิธีการผสมเหยื่อนะครับ ใช้เหยื่อตกปลาเยื่อกันใหญ่นะครับหกกำมือแล้วก็ผสมกับลำสด หกกำมือเหมือนกันคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลย ผสมเหยื่อง่ายๆครับ แล้วก็มาผสมน้ำ ผสมน้ำหน้าไหม แล้วก็คน ใส่น้ำอีก ผมชอบเหยื่อค่อนข้างจะแบบนิ่มๆหน่อยนะ ถ้าเกิดใครอยากได้เหยื่อที่เป็นแบบ ฝุ่นๆก็ใส่น้ำน้อยๆแต่ผมชอบนิ่มๆหน่อย แล้วแต่คนชอบครับ มันไม่ตายตัวครับเรื่องการผสมน้ำ นี่ลักษณะของเหยื่อ ประมาณนี้ และนี่เป็นลักษณะของหมาย ที่เป็นหมายเทศบาลหลัง เทศบาลตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์ นี่เบ็ดของผมเอามาหกคันครับ เดี๋ยวเรามาลองตกกัน ผมไม่ได้มาตกที่นี่นานแล้วครับไม่รู้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันต่อ นี่เป็นเม็ดโฟมที่ผมจะใช้ เม็ดโฟมครับ นี่ก็เป็นตะกร้อที่จะใช้ก็เป็นตะกร้อวิ่ง นี่เป็นตะกร้อวิ่งนะครับเกี่ยวเม็ดโฟมสองตะขอ นี่เป็นเบ็ดชินุ ศูนย์จุดห้า แล้วเกี่ยวเม็ดโฟม ทั้งหมดหกตัว นี่เป็นเม็ดโฟมอันนี้เป็นเหยื่อเดี๋ยวมาปั้นลำตกกันเลย มาเดี๋ยวเรามาปั้นกัน นี่ก็ใส่ไปประมาณนี้ ที่เป็นเม็ดโฟม ผมจะหงายตัวเบ็ดออกขึ้นนะ เห็นไหม ฝังลงไปข้างในเลยปั๊บ ประมาณนี้ นี่ปั้นเสร็จแล้ว หกคัน เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวคว้างไปกัน ลงเบ็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามารอชมกันดีกว่าเผื่อจะมีตัวแวะเวียนเข้ามากิน เฮ้ยปลานิล เฮ้ยปลานิลครับปลานิล อู้ เฮ้ยปลานิลเข้าครับพี่ นี่นะปลากินปลากิน กินโคตรเบาปลานิล เห็นมันกดพอดี ปลานิลปลานิล กินเบาจัดเลยเห็นมันกดพอดีมันไม่ยอมลาก ผมตีไปทั้งหมดสามไม้กว่าจะเข้าอ่ะ ปลาเพิ่งจะเข้าไม้ที่สามเนี่ยครับ ลุ้นกันต่อ เยอะหัวที่มัน อ่าแล้ว ปลาอะไรวะ โอ้ปลายี่สกใช่ไหม เฮ้ยปลายี่สกเฮ้ย เฮ้ย ในที่สุดลอกก็ดัง เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย ยี่สกยี่สก โอ้ โห โอ้ตัวใหญ่ว่ะ โอ้ เขาท่าเขาท่า โอ้ตัวใหญ่ว่ะเฮ้ย ใหญ่ตัวก็ใหญ่ คู่ ในกระชังแล้วพอได้
ตาเดียวดิ มันห่วงอะไร นี่เห็นไหมเนี่ยของจริง ห่วงจังอะบ้านเนี่ย โอ้โหเบ็ดตัวน้อยเยอะ
ใจเย็น
อ้วนบึกเลยวะ
ตัวมันจะเข้าตัวเมื่อกี้เลย
ตัวไม่ใหญ่ดิ
ใหญ่ไหม
ไม่ค่อยใหญ่อุ้ยแต่มันสั้นตัวเมียนะ
สั้นปึ๊กเลยนะ
นี่สั้นนะเนี่ยตันนะ นี่แต่ ตัวใหญ่กว่า ไอ้ชุดนี้ยังมีหลงเหลืออีกเนี่ยสั้นปึ๊กเลยเออสั้น ไม่ใหญ่สั้น
บอกแล้วผมได้ตัวสั้น
ไม่ส่งแค่นั้นนะแกไม่ส่งแล้ว
นี่ครับ ยี่สก ลั่นจนได้ลอก เมียแล้วเนี่ย เลิกเลย เดี๋ยวออก
ก็ไม่ได้
พอแล้วครับกลับบ้าน สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมครับตอนนี้ผมได้เก็บอุปกรณ์หมดแล้วตอนนี้ ก็ไม่เหลือแล้วนะครับมาเก็บหมดแล้วเหลือแต่บาร์ครับเกิดจะมีใครเข้ามาตกก็มาตกซ้ำได้นะครับผมไม่ได้เก็บบาร์ จะได้ไม่ต้องทำใหม่ครับ ผมก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ อันนี้เป็นผลงานของเรานะครับ มีปลายี่สกใหญ่ สองตัวแล้วก็มีปลานิลสามตัวครับ ปลาช่อนตัวนึง <laughs> ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบายครับ